สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้ก็ยัง ชมสวนพฤกษศาสตร์นะคะ Royal Botanic Garden Sydney ต้นไม้ที่มีร่มเงา ร่มรื่น ร่มครึ้ม ต้นใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา ต้นไม้ชนิดนี้จะพบเห็นทั่วไปตามสวนสาธารณะ ของที่นี่นะคะ ชื่อที่ใช้เรียกทั่วไปคือ Moreton Bay Fig เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดที่ รัฐควีนแลนด์ตอนกลางแล้วก็ ตอนใต้ของรัฐนิวเซาท์เวลส์ เป็นต้นไม้ที่มีร่มเงา ทรงพุ่มสวยแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่มากแล้วก็ที่เด่นโดดเด่นลักษณะเด่นของต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ก็คือ แผ่กิ่งก้านสาขาไป แล้วก็จะมีใบ ที่ปลายยอด สวยงามมากค่ะ สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้มีอายุยาวนานกว่า 200 ปี นี่คือลักษณะ กิ่งก้านสาขาที่เขาทอดยาวออกไปแล้วก็จะมี รากอากาศ คนละชนิดกันกับที่ทำคลิป เมื่อต้นคลิปของ การเที่ยวชมสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะคะ เท่าที่สังเกต ที่นี่นะคะจะให้ความสำคัญกับต้นไม้ คือจะไม่ตัด ถ้ากิ่งของเขาไม่เป็นอุปสรรคในการ เดินสัญจรไปมาหรือแม้กระทั่งไม่ไปละสายไฟ ถ้าไปละสายไฟ ก็จะตัดเฉพาะกิ่งที่จะไปละสายไฟนะคะเพื่อนๆคะเท่าที่ Lunee สังเกตนะคะ ที่นี่จะให้ความสำคัญกับต้นไม้มาก ดูแล้วไม่จำเป็นเขาจะไม่ตัดกิ่งไม้เลย แล้วก็สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้จะมีต้นไม้ใหญ่ ลักษณะแบบนี้นะคะ อยู่เยอะมาก สร้างความร่มรื่น สร้าง ความร่มเย็นสร้างปรับแต่งภูมิทัศน์ได้ สวยงามจริงๆแล้วก็มาชมกันใกล้ๆค่ะ ต้นไม้ใหญ่หลายต้นอยู่ใกล้กัน นี่คือลักษณะเด่นของต้นไม้ชนิดนี้นะคะ แผ่กิ่งก้านสาขาเยอะมาก แต่ว่าเขาก็จะมีใบ ที่ปลายยอด หน้าใบจะเขียวเข้มเป็นมัน
Go down by the water.
ใต้ใบก็จะเป็นสีน้ำตาล
Just very good view.
แบบนี้เลยค่ะ สวยงามมาก แล้วก็จะมีนก หลากหลายสายพันธุ์ ความเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เดินเข้ามาได้สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอด สดชื่นมากมายเลยค่ะ จะพบเห็น ต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาตามสวนสาธารณะ ของที่นี่เยอะมากแล้วก็ ไม่ค่อยเห็นมีใบร่วงนะคะ ไม่ค่อยเห็นหรือว่าจะเป็นที่การบริหารจัดการการ ตัดหญ้าแล้วก็จะ รถก็จะเก็บกวาดไปด้วย คือ รถที่ใช้ตัดหญ้าก็จะ เก็บ ตัดแล้วเก็บไปด้วยในตัว เป็นเครื่องจักรที่ไม่ได้ใช้คนเก็บกวาดนะคะเพื่อนๆคะ เท่าที่สังเกตเห็นนะคะ การบริหารจัดการของที่นี่ในเรื่องนี้ สุดยอดมากค่ะ ก็ คลิปนี้ พาชมต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงา ร่มรื่น ฟอกอากาศ เดินเข้ามานี่สดชื่น สูดอากาศได้เต็มปอดสุดๆค่ะ
Anyway, you
เห็นแล้วทึ่งนะคะเพื่อนๆคะ Lunee อยากทำคลิปเรื่องต้นไม้นี่นานแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้โอกาสสักที ดูดอกน่าจะเป็นดอกนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ใบเป็นเงาสีเขียวเงาสวยวับเงาวับเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ นกก็ชอบมาเกาะกิ่งอาศัยแล้วก็ เสียงนกร้องก็โอ้โหธรรมชาติสุดๆค่ะ ไม่รู้ดอกหรือผลเขานะคะ แต่ว่าเต็มไปหมดนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ ดูใกล้ๆยิ่งสวยนะคะ ใบเขา เนี่ยค่ะลักษณะใบก็จะอยู่ที่ปลายยอดแล้วกิ่งก้านสาขาเยอะๆก็จะมีใบเฉพาะที่ปลายยอด เดินไปข้างใต้ทรงพุ่มเขาก็อากาศก็โปร่ง สำหรับคลิปนี้พาชมต้นไม้ใหญ่ของที่นี่นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ